บัวขาวไม่หวั่นแม้เสียเปรียบส่วนสูงและช่วงชก ยันใช้ความเก๋าตะบันกำปั้นเยฟิเมนโกสำหรับความเคลื่อนไหวการชกประวัติศาสตร์ศึกดวลกำปั้นสถานโลก ไฟต์พิเศษรายการ Cat Present Legend of ราชดำเนิน ระหว่างตำนานมวยไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆปะทะโอเล็กซานเดอร์ เยฟิเมนโก นักชกหนุ่มเจ้าของฉายาฉลามขาวจากยูเครน ที่เอ่ยปากว่าไม่กลัวตำนานอย่างบัวขาว พร้อมจะจัดให้หนักบนเวที ซึ่งจัดโดยบริษัท Global Sport Venture จำกัด หรือ GSV ผู้จัดรายการมวยราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ RWS เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม 2565 ทั้งคู่ขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชก โดยบัวขาวเบ่งกล้าม โชว์ความพร้อม ที่จะขึ้นจัดการนักชกปากกล้าบนเวที ชั่งน้ำหนักได้ 155.8 ปอนด์ ส่วนสูง 175 เซนติเมตร และช่วงชก 172 เซนติเมตร ขณะที่เยฟิเมนโกมาพร้อมกับหน้านิ่ง ๆ แบบไม่กลัวใคร และร่างกายที่ฟิตจัดแทบไม่มีไขมัน ชั่งน้ำหนักได้ 156.3 ปอนด์ ส่วนสูง 179 เซนติเมตร และช่วงชก 186 เซนติเมตร เรียกได้ว่าน้ำหนักมาเต็มกว่า สูงกว่า ช่วงชกยาวกว่า เตรียมความได้เปรียบมาบดบัวขาวเต็มที่ ทั้งคู่ระบุว่าพร้อมแล้วสำหรับการจัดการคู่ต่อสู้บนเวที ในวันที่ 9 ธันวาคม 2565 บัวขาวเตรียมใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมา ทุ่มสุดฝีมือ ดับความสดความกระหายของนักสู้ปากกล้า จากยูเครนที่บอกว่าจะสู้ให้ดีที่สุดไม่เคยกลัวบัวขาวที่เป็นแค่ตำนานคนหนึ่ง มีสองแขนสองขาเหมือนกับตนเอง วันพรุ่งนี้มีน็อกแน่แต่ไม่ใช่ฝั่งตนสำหรับศึกสดบดเก๋าการชกไฟต์ส่งท้ายปี 2565 ระหว่างบัวขาวกับคู่ต่อสู้หนุ่มปากแจ๋วสุดห้าวจากยูเครน เยฟิเมนโก ตามกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งนี้เตรียมลุ้นกันให้เต็มที่ต่างฝ่ายต่างมีดีคนละแบบ พร้อมลุยกันเต็มที่บนเวทีราชดำเนิน ในวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม 2565 พร้อมคู่มวยสนุกๆอีกมากมาย จองบัตรได้ที่ราชดำเนิน .com ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 ตั้งแต่เวลา 21:15 น.เป็นต้นไป